เนี่ยใส่แก้ม ไม่คิดว่า
ตัวไหนพี่
ไม่รู้เท่าไหร่ไงไม่รู้ราคาไง
แก้ม victor มัน3,800แต่มันวันนี้ไม่รู้ว่าเจลดให้เท่าไหร่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมถามเจให้แล้วกันเนาะ
แล้วเมื่อใส่โคมหมดเลยเนี่ยใส่แบบคนอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวให้เจทำราคาให้ก่อนก็ได้เนาะ
แต่ว่าจะใส่ทั้งเหมือนนี่เลยอ่ะ ทั้งชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็ใส่แบบฝน
ฮะแล้วก็มือจับด้วยใช่ไหม
อ่า
อ่ะได้พี่เดี๋ยวผมให้เจ๊ทำราคาให้แล้วก็ ตอนไหนถ้าเดี๋ยวทำราคาให้ก่อนละกัน ถ้าอะไรยังไงถ้าจะใส่ก็ค่อยมาถ้ายังไงค่อยว่ากันก็ได้พี่เดี๋ยวเบื้องต้นผมทำราคาให้ก่อนเนาะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาใส่ครอบกรองนะครับ เมกา victor ตัวเดียวกันนะครับครอบเสากรองข้างหลังนะ รถระยองนะครับรถระยอง ใส่ตรงนี้นะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวขันน็อตออกก่อนนะครับ น็อตตัวนี้นะครับเราต้องใส่ครอบกรองก่อนนะครับแล้วเราถึงจะขันน็อตตัวนี้เข้า เดี๋ยวแกะออกกันเลยครับ แกะเลยออกแล้วนะครับออกแล้ว แล้วเรามาดู เดี๋ยวผมจะ ต้อง ถอนกาวออกก่อนนะครับ ไม่ใช่ถอนกาวเขาเรียกอะไรเขาเรียกแกะกาวนะครับ นี่ฮะ แกะกาวข้างในออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปครอบนะครับแล้วเราก็จะขันน็อตตัวนี้นะ วิธีการติดไม่ยากนะครับวิธีการติดไม่ยากเลย ฮะ ไปเดี๋ยวเราไปลอกกาวมันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลอกกาวออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเช็ดตรงนั้นก่อนนะครับไปเช็ดตรงที่เราจะติดนะ บรรยากาศตอนเย็นนะครับตอนนี้ ครึ้มฝนหน่อยนะ เอาละฮะตอนนี้เราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชิ้นนี้นะ นะฮะ ติดตั้งง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับลอกกาวนะครับแล้วก็ ก่อนลอกกาวก็ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ขันน็อตออกเสร็จแล้วก็เช็ดนะครับ เช็ดตรงนี้ก่อนก็ได้ พอเช็ดเสร็จก็ไปลอกกาวตรงนี้ออกนะครับ ลอกกาวตรงนี้ออกก็มาครอบเสร็จปั๊บแล้วก็เอาขันน็อตเข้าไปที่เดิมนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวนี้ ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับอันนี้คือสติกเกอร์20 ตันนะครับจากออยลันเจแปนนะครับ นี่ฮะ ชุดนี้คือสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์เคลือบเงามานะครับ990รวมส่งนะครับชุดนี้ถ้ามาเอาหน้าร้านก็ตกอยู่ที่900นะครับชุดนี้นะ เป็นสติกเกอร์20 ตัน เนี่ยให้ดูใกล้ๆกันไปเลย นี่คือเนื้องานจริงๆนะครับ ตอนนั้นผมเคยรีวิวไปแต่ว่ายังไม่ได้ติดรถนะ ตอนนี้คือติดรถแล้ว นี่นะครับ ก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ